ค่ะวันนี้เราจะมาชมวิดีโอการทำงานของ Yanmar EF 393T คันนี้ปี 57 ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 57 เดี๋ยวเราจะมา ลองถ่ายแล้วก็ดันดูค่ะ คันนี้เป็นผานพวน CMT ค่ะ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมวิดีโอการทำงานจริงเลยค่ะ การทำงานจริงของเครื่องยนต์กันเลย โอ้แรงดุดันมากค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ 39 แรงม้า คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายแค่ราคา 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นสวยๆไปเลยค่ะ คันนี้จะมาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นก็ราคา 299,000 บาทค่ะ 3 ชิ้นก็จะมีไปมีดด้านหน้าผานพวน CMT แล้วก็โรตารี่ตาโชคชัยค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาท ทางร้านก็เก็บงานให้ พร้อมให้สไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ คันนี้ก็มาถึงร้านเมื่อวานนี่ค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสอง สภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ค่ะ เราก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของเครื่องยนต์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ เป็น Yanmar 39 แรง เครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน CMT ค่ะคันนี้ ยางสวยค่ะ ยางหลังประมาณ 80% ยางหน้าเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ 1 คู่เลยค่ะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ 1 คู่เลย คันนี้ก็ขายอยู่ที่ราคา 279,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน CMT แล้วก็ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้น เป็นมีดด้านหน้าโรตารี่ แล้วก็ผานพวน CMT ก็อยู่ที่ราคา 299,000 บาทค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถมาเทรถก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ทางร้านไปส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกเลยค่ะ ผานสวยค่ะ เดิมๆเลย คันนี้ใช้งานมาแล้ว 3,200 ชั่วโมงค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการนำเสนอรถไถ 39 แรงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ